สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการทำแอนิเมชันนะครับแบบในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะกดเล่นให้ดู อันนี้นะครับจากภาพนิ่ง เราสามารถทำแบบนี้เห็นไหมครับนี่กดแล้วก็จะเป็นภาพแอนิเมชันนะครับก็อันดับแรกนะครับให้เราทำการสร้างหน้ากระดาษนะครับสำหรับการทำแอนิเมชันตามขนาดที่เราต้องการนะครับ เหมือนของผมเนี่ยผมทำเป็นแนวตั้ง ผมก็เลยทำลักษณะเป็นแนวตั้งแบบนี้ แล้วนะครับให้เราทำการอัปโหลดรูปภาพนะครับ โดยการมาตรงคำว่าอัปโหลดตรงนี้ อัปโหลดรูปภาพขึ้นมานะครับ ที่เราต้องการจะใช้ แล้วก็คลิก แล้วก็จัดรูปภาพให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมาตัวที่เราจะใช้นะครับ เรากดลงไปตรงรูปภาพของเรา และเลือกคำว่าการแก้ไขตรงนี้นะครับ กดแก้ไขพอกดแก้ไขนะครับ ตรงคำว่า Magic